สามทุ่มพี่น้อง
สามทุ่มเป๊ะ
สามทุ่มเป๊ะนะครับ
ครับ
แต่คนบ่ฮู้ว่าสิเป๊ะบ่เพราะว่าพากันเมื่อยแยกเถอะนะแยก
มุกดาหาร
แยกมุกดาหารนะครับพี่น้อง น่าจะได้ไป นครพนมนะครับ
นครพนมครับ
นครพนมนะครับ
มาได้ใส่อีก
<laughs> มาได้ไสอีก
ลัดป่าลัดดงมาแต่ไสก็บ่ฮู้อยู่ๆก็มาสอด
สวัสดีครับหลังจาก เพิ่นผีเพิ่น ไปบ้านออกจากบ้านเพิ่นพามามอบไป ทุนสนับสนุนนักกีฬานะครับอยู่โรงเรียนเคลื่อนยังกว่า เคลื่อนอยู่ไสก่อนนี่
โรงเรียนกีฬา สนามกีฬากลาง
อ๋ออยู่ ตอนนี้เราพา ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมามอบไปทุนให้นักกีฬานะครับพี่น้อง ทุนนักกีฬา อยู่สนาม กีฬากลางจังหวัดยโสธรนะครับพี่น้อง เก็บบรรยากาศเล็กๆหน่อยพี่น้องเบิ่งเนาะแต่ว่า พวกเพิ่นกำลังมอบกันอยู่พุ่นนะครับ ผมก็ยังบ่ กล้าย่างไปปานใดเพราะว่าเกรงใจเพิ่นเนาะนะครับเพิ่นมามอบ นักกีฬาที่เพิ่นสนับสนุนมาน่าจะมา เพิ่นน่าจะสนับสนุนมาหลายปีแล้วนะครับ
หกปี
ฮะ
หกปี
เราเราว่าจักปีนะ
หก หกปี
หกปีเลยเนาะ
ปีนี้ปีที่หก
ปีนี้ปีที่หกนะครับ น่าจะ นับถือใจเพิ่นนี่เพิ่นก็สนับสนุนเด็กน้อยกีฬานะครับพี่น้อง น้องกีฬาเพิ่นกำลังซ้อมกันเนาะใน เปรียบเทียบกับสิคล้ายโรงเรียนกีฬาบ้านเราหรือเปล่าวะ
โรงเรียนกีฬา
อาจจะเป็นโรงเรียนกีฬาเนาะไปหน่อยนักกีฬา หลายประเภทเนาะนะครับ ตอนนี้เราก็ถึง แยกแล้วนะแยก
มุกดาหาร
แยกมุกดาหารนะครับพี่น้อง น่าจะได้ไป นครพนมนะครับ แต่ก็มีเรื่อง เซอร์ไพรส์ให้พี่น้องเห็นเนาะ ต้องรอติดตามเมืองว่าเป็นหยังนะครับ เป็นเรื่องแต่ว่าตกใจและเสียดายเนาะนะครับที่
แม่น
เดี๋ยวผมบอกให้ฟังพี่น้องเดี๋ยวเจอกัน พุ่นละนครพนมเนาะว่าเฮาสิไปหยังไปกับไผแน่นะครับตอนนี้ ระหว่างทางก็ตอนนี้ก็ดึกแล้วพี่น้องก็ สามทุ่มกว่าเนาะนะครับก็พากันฮอด นครพนมนะครับ <coughs> พนมเฮาก็แวะกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางนะครับ นี่ มาฮอดนครพนมเสยพี่น้อง กำลังจะเลี้ยวไปหา บ่าวเปรมเนาะครับพี่น้องครับ อ่ะ สร้างระบาม กินก๋วยเตี๋ยวนะครับพี่น้องแวะข้างทางคือเก่านะครับ กินข้าวแลงแต่ว่ารอบดึกนะครับ ตอนนี้เขาก็สั่งก๋วยเตี๋ยว
ครับ
เรียบร้อยนะครับพี่น้องก็มาฮอด
อ่า แยกทางเข้าบ้านพี่เปรมครับ
เยะผมก็เรียกก่อนนั้น
บ่รู้คือกัน
ต่างคนต่างบ่ฮู้พี่น้องก็
อีก อีกประมาณสิบกิโลฮอดบ้านพี่เปรมนะครับ
ประมาณสิบกิโลเนาะ
สิบกิโล
เริ่มพากันเมื่อยๆล้าๆหน่อยหนึ่งพี่น้องตามันก็สิบ่ส่วงปานใดมันยังบ่ฮอดยังบ่ฮอดตอนหาวบ่
เออ ทันได้ฮอดตอนหาว คันหาวสิตาแจ้งกว่านี้
ตอนนี้ก็พากันเพลียๆครับพี่น้องขับรถมาไกลเนาะก็บ่ไกลดอกประมาณ
สองร้อยกว่าโล
สองร้อยกว่าโลเนาะนะครับพากันออกมาจากยโสธรก็ประมาณ
บะ บ่ายเกือบห้าโมงอะ
ออกมาแต่ยโสห้าโมง
แม่น
ตอนนี้ก็สามทุ่มพี่น้อง
สามทุ่มเป๊ะ
สามทุ่มเป๊ะนะครับ
ครับ
แต่คนบ่ฮู้ว่าสิเป๊ะบ่เพราะว่าพากันเมื่อยนะครับพี่น้องโอ้คือหน้าใหญ่แท้วะ
เอ้า
เอ้ยอยู่ข้างหน้าเนาะ
ไปจั่งหน้าใหญ่เลย
ตัวก็ยับมาอีกติมันหน้าส่ำกันหยอกกันคลายเครียดซื่อดอกพี่น้องจะได้ก็ฝากให้กำลังใจอันบ้านนอกเด้อพี่น้องว่ามื้ออื่นเราสิพากันไป
เราสิพากันไปเที่ยว
เที่ยวไส
ธาตุ ธาตุนครพนม
อ๋อสิไปเที่ยวหาดนครพนมแล้วก็สิบ่รู้ว่าสิไปไสลองปรึกษากับบ่าวเปรมเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะครับพี่น้อง
แม่น ก็สิอ้อมอ้อมแอ้มแอ้มแถวนั้นล่ะครับ
ก็สิอ้อมๆแถว
แถวนครพนมนี่แหละ
นครพนม แม่นแล้วก็จั่งสิ
ไปตีตั๋วกลับ
ติดต่อกลับก็สิแวะข้างทางไปเรื่อยๆคือรถขายโอ่ง
แวะนั่นแวะนี่ครับ ก็สิแบบว่าค่ำไสนอนหั้นเนาะ <laughs>
เออเรามาเสื้อผ้ามาผู้ละห้าชุด
แม่น เตรียมมาแล้ว ดีบ่ดีข้ามไปลาวต่อ
หือเออมีเซอร์ไพรส์รอบหลังพี่น้องคลิปต่อไปอีกแล้วเฮานี่เออเราจับจูดแล้วเนาะเราบ่ได้ก็เลยบ่รู้ว่าสิไปไสนะครับพี่น้องก็
เออจับจูด ไปไสก็ได้ฟรีสไตล์ ประสาหนุ่มโสดอยู่บ่
อืม <laughs> ประสาโสดเนาะตอนนี้มาสองคน
เออเนาะ มาสองคนก็โสดติเนาะแต่ว่าเมียอยู่เรือนเนาะ
เออ เมียไม่อยู่ก็ถือว่าเมียไม่มาเอ๊ยไม่เมียไม่มีว่ะ
เออ
ขอโทษเด้อคุณเมียถ้าเบิ่งคลิปนี้อยู่เนาะ
หยอกครับ หยอกอ้ายเลาซื่อซื่อครับ
เอ้ยหยอกหยอก
โดนโดนสิได้หยอกเลา
เออมาหยอกสองคนมื้อนี้
เออ
สรุปแล้วได้มา
สองคน
สองคนเด้อครับพี่น้องเพราะว่า
เฉลยเลย พี่เพิ่นติดธุระ
แม่นคุณพี่เพิ่นติดธุระเนาะแล้วก็ ติดธุระเพิ่นนั่นล่ะพี่น้องก็เลยเพิ่นบ่ได้มานำนะครับเพิ่นก็
เพิ่นฝากกำลังใจมา
แม่นฝากแค่กำลังใจมา
เพิ่นบอกว่าเที่ยวเพื่อนแหน่เด้อเพิ่นว่าครับ
แม่น ก็ตกใจอยู่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่ได้มานำเนาะแต่ว่าตอนแรกเราตั้งใจว่า
แม่น วางแผนไว้
วางแผนไว้ พาเพิ่นมาเที่ยวหรือว่าเพิ่นก็บ่เคยมานำซี้นะเพิ่นก็เลยว่าอยากมาเอาไปเอามาแผนเปลี่ยนนะครับพี่น้องก็
แม่น ครับ ได้มากันสองคน
เออได้มาก็เลยได้มาสองคนเพราะว่าคุณพี่ใจดีเพิ่นเนาะเพิ่นก็มีธุระด่วนนะครับ
มามาสองคนก็เฮ็ดหนังตาเปียกๆใส่กัน
เออนั่งตากแม่นคุยกันสุดทางนะครับบ่มีไผนอนพอคน
คุยกันสุดทางครับ
ขับรถช่วยกันเปลี่ยนตากันขับแหล้วเนาะ ไผเมื่อยก็เปลี่ยนเนาะครับพี่น้องเนาะก็เรา เน้นเรื่อยๆเดินทางเรื่อยๆนะพี่น้องก็สิ บ่ได้ฟ้าวแรง
มานี่ มานี่แปลกเด้พี่น้องอากาศเย็น อากาศเย็นอีหลี
เย็น
เย็นบ่เจ้า มันธรรมดา
อากาศเย็นหน่อยหนึ่งแต่ว่ามาอยู่นำกันก็เลยอบอุ่น
บ่ ข้อยคือหนาวอะ เออ
มีหมู่ก็เลยอบอุ่นเนาะ
ครับ
เป็นบรรยากาศ ร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทางนะครับพี่น้อง
ผู้สาวครับผู้สาว
ผู้สาวแม่ค้า ผู้สาวก็เป็นตาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวแซ่บเนาะ ผู้สาวงามงามพี่น้อง แม่ครับเขาเอิ้นแยกหยังครับตรงนี้ครับ
อันนี้บอกว่า
ครับผม
การแยกบ้านต้องค่ะ
ทำแยกมันต้อง
ไปนาแก แล้วก็แยกนี่ไปนาแกไปนครพนมไปนครพนม
อ๋อครับ
ทำแยกนาแก
ถ้าไปธาตุพนมอีกหกกิโล
อ๋อไปท่าพนมอีกหกกิโลบ่ครับ
แม่นค่ะ
อ๋อ
แล้วเข้าไป นาแกแบบ นาแกสกล
ไอ้แถวนี้มันมีหม้องเที่ยวแถวแถวใดแหน่เด่นๆครับนอกจากธาตุพนมครับ
ใส่ลูก ไม่เกี่ยว
แม่นครับ
เที่ยวเขาเที่ยวไปได้แหละแต่ไปเที่ยวก็มีแต่คนมุกดาหารนะผ่านมาแล้วบ่
โอ้ใช่นะครับแม่
มุกดาหาร
มุกดาหาร ยังครับน่าจะขากลับจั่งสิแวะผ่านขี่มาเรื่อยๆ
อ่าอ่า อ่าไอเขามโนรมบ่นะผมเลือก อ่าเขามโนรมอยู่โมก
อ๋อครับ
ก็ทางนี้ก็ไปใส่แหละกระทิ่ง
อ๋อครับ
ทางนี้ไปสกุลนะอยู่ใส่ทำพระแดนนะ
อ๋อครับ มาหาเลาะเที่ยวเปิดหูเปิดตา <laughs> มาแต่อุบลครับ
เออแต่ว่าจะใส่ละค่ะ อ๋อ
ขี่มาเรื่อยๆจน ตะตะเวน <laughs> กำลังหาหม้องไปครับ
อ้าวไป
บรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับพี่น้องก็ ไปถามข่าวแม่ค้าทาง นครพนมนะครับ
ครับ
ลองเพิ่น แม่ค้าร้านนี้สวยๆเด้อพี่น้อง <laughs> มีแต่คนสวยๆนะครับ
สวัสดี
แม่ค้าคนงามเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวก็สิแซ่บก็สินัวแหน่จักหน่อยเนาะนะครับก็ผมก็สิกินกินเบิดจนซดน้ำจนเบิดพู้นล่ะครับพี่น้อง <laughs> บ่แม่นดอกครับหิวข้าวบ่จัก <laughs>
อืมแซ่บ
อืมแซ่บอยู่ล่ะ
อ้ายมีแฮงสดร้อน
พี่พี่น้องแวะก๋วยเตี๋ยวมากินก๋วยเตี๋ยวไกลแรงนะครับพี่น้องมื้อนี้ก็เดินทางมาก็สองร้อยกว่าโลหรือสามร้อยโล
เกือบสามสองร้อยกว่า
เกือบสามร้อยโลพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวเอ้ยกินก๋วยเตี๋ยวถ้วยเดียวเนี่ยนะครับ
สองถ้วย
สองถ้วยเนาะกินนำกันก็สองถ้วยเริ่มหนาวๆแหน่ก็สิเว้าเว้าไปสั่นๆจักหน่อยนะพี่น้องเพราะว่าอากาศมันก็เริ่มเย็นเนาะ
ครับ
มันดึกแล้วนะครับอืม
แซ่บ
ผู้สาวทางพี้เฮ็ดก็แซ่บอีหลีคือว่าพี่น้องแม่นความอามเลยแซ่บ
เอาจัด
ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องนะครับพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวรอบดึกนะครับข้าวข้าวแลงรอบดึกนะครับ <coughs> แซ่บอยู่บ่
ครับ
เอ้ยเป็นบรรยากาศผู้บ่าวนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเด้อครับพี่น้องเบิ่งรับชมคลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้อั๋นบ้านนอกเด้อนะครับก็เดินทางมากินก๋วยเตี๋ยวอยู่ไกลนะครับ
ไกลไกลอีหลี
เดินทางมาก็เกือบสามร้อยโลพู้นนะครับพี่น้อง
แต่ว่าเดินทางก็บ่ไกลบ่เมื่อยเด้เนาะเป็นหยังวะ
เออเราได้เราได้
เดินทางไกลแต่ว่าบ่เมื่อย
เราได้คุยม่วนกันมานำทางเนาะก็เลย
เออ
พากันม่วนพากันหาวนะครับพี่น้องก็ว่าแต่ได้ออกจากบ้านนี่ร่าเริงโลดนะครับ
เอาอยู่
ใช่ล่ะน้ำส้มมันใส่ปะ
นี่
ใส่
ในอันนี้
โอ้นี่บ่
สมอีหลีเลยอย่าใส่หลาย
บ่
ใส่พลาดเลย
ว้าวมาพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวกับบ่าวอั๋นบ่าวอาม
อันอาม
อำอำ
อันอาม
เออเขาเล่นมุก
อืม
โอ้ยสดร้อนๆมีแรงหลายนะครับพี่น้องข้าวเที่ยงกินบ่ายสามข้าวแลงกินสามทุ่มนะครับพี่น้อง ชีวิตขาดหวานไม่ได้เนาะใส่อีกพี่น้อง <coughs> ครับพี่น้องข้าราชการขออนุญาตกินก๋วยเตี๋ยวจักคราวเนาะจั่งสิไปหาบ่าวเปรมก็สิประมาณอีกสิบกว่าโลนะครับก็สิฮอดหม้องบ้านบ่าวเปรมเนาะนะครับก็แสงมันส่องก็ขอโทษขออภัยแหน่จักหน่อยนะครับพี่น้องหลอดไฟเนาะครับขออนุญาตกินแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านบ่าวเปรมนะครับ ครับพี่น้องก็ฮอดบ้านบ่าวเปรมเรียบร้อยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
บ่าวเปรมนคร
นครพนมครับผม
พนมนะครับ
มาแต่ไสอีก
<laughs> ว่าแต่ไสอีก
ลัดป่าลัดดงมาแต่ไสก็บ่รู้ อยู่ๆก็มาสอด
นี่นะก็ทอดยังก่อนนี่
ไปลงบาร์เบอร์
เปลมบาร์เบอร์พี่น้อง
ครับ
มาสอดมาแต่ไสอีกเพิ่นว่าพากันมาสอดพี่เสย
ตกใจเบิดครับพี่น้อง กลางค่ำกลางคืนมาจอดรถอยู่หน้าบ้าน
ผู้ใดวะ
ผู้ใดวะเนาะ
<laughs> ผู้ใดน้อ
ตายแต่จักโมง
มา หาจักโมง
ครับ
โอ้ย
หาตั้งแต่
บ่แม่นแต่งตัวท่าตั้งแต่บ่ายสองพู้น
โอ้บ่แม่น
บ่บางอย่างนี่
ติ
ช่วงแลงไปเตะบอลเดะ
โอ
โอ้
้
เตะบอลแล้วก็ไปรับแฟนมาก็ทุ่มกว่าๆ
อืม ครับ
มาฮอดก็พอดีมาเก็บห้อง
แล้วแฟนคนใด
คน
โอ้คนนี้บ่เออคนนี้
คนเดียวนี่ล่ะ
<laughs> ขึ้นยากอีกแล้วอะ
เดี๋ยวสิขออนุญาตแฟนเพิ่นพาเพิ่นไปแฟนบ่าวเปรมพี่น้องว่าสิขออนุญาตเพิ่นไปหาผู้สาวจักคืนสองคืนจั่งสิมาส่งเพิ่นนะครับร้านตัดผมก็น่าจะได้ปิดไว้ปิดไว้เลยปิดสองวันนั่นพาให้บ่าวเปรมพาไป
เปิดหูเปิดตายามแลง
เปิดหูเปิดตาจักหน่อยนะครับก็
ครับ ครับ ฮะ
มีมีมีงานหยังเกาะ
เขามีงานหยัง
มันมีสองงาน มันมีงานปู่ถลาอยู่เรณูนคร
เออ
แล้วก็งานศาลหลักเมืองอยู่นาแก
อืม
แต่ว่าอยู่นาแกมันสิ มันสิจัดในหนทางมันบ่ค่อยสะดวกปานใด
โอ้
อ๋อ ไปพู้นน่ะ
โอ้
เออ แต่ว่าศาลปู่มันสิคักกว่านะ
ครับ
อืม
งานใหญ่กว่า
บัดนี้จั่งใดก็ขอบคุณคุณพี่เนาะเพิ่นบ่ได้มานำแต่ว่าก็
ครับ
คือว่าล่ะครับตอนแรกตั้งใจว่านึกว่าสิได้มานำกันนะครับก็เอาไปมาก็ได้มากันสองคนนะนะครับก็มาหาบ่าวเปรมต่ออีกทีหนึ่ง
มาสองสองสามคนนะครับ
<laughs> มาสองแต่ว่าคุณพี่เพิ่นบ่ว่างเพิ่นน่าจะมีโอกาสรอบหน้าเนาะจั่งใดก็ขอบคุณคุณพี่นะครับเพิ่นให้ค่าน้ำมันแล้วก็ค่าเดินทางค่ากินค่าอยู่
ค่าน้ำมัน เล็กๆน้อยๆครับ
เนาะ เล็กๆน้อยๆพอได้เที่ยวให้ม่วนเพิ่นว่านะครับเพิ่นก็
ครับ
เดี๋ยวเพิ่นว่าก็เที่ยวเผื่อได้เด้อเพิ่นว่าเพิ่น
เออ
โตบ่ได้มาแต่ว่าเพิ่นส่งกำลังใจเล็กๆน้อยๆมานำนะ ก็สิเที่ยวเพื่อเพิ่นจนม่วนพู้นล่ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิเที่ยวเพื่อเด้อคุณพี่ก็ถ้ารับชมคลิปนี่ล่ะบ่บ่าวเปรมกับบ่าวอั๋นนี่ล่ะมื้ออื่นถึงสิไปเก็บ
เบิ่งทั้งสองช่องนะครับ
แม่นเบิ่งได้สองช่องเด้อคุณพี่
เบิ่งทั้งสองช่อง
ช่องบ่าวเปรมนครพนม
ครับ
คุณพี่อาจจะไปเห็นอยู่ในช่องเพิ่นแหน่ช่องผมแหน่ก็นี่ล่ะสองช่องนี่ล่ะครับมื้ออื่นคุณพี่เดี๋ยวผมเก็บบรรยากาศให้เบิ่งเนาะ
ช่อง ช่องผมแน่
ช่องหยังอะ
ช่องหยังครับ
อามเคยเล่า
<laughs>
โอ้อามไทยลาวโอ้เพิ่นสิเอา
อามเคยเคยเล่า
โอ้อามเขยลาวเพิ่นสิเอาเมียลาวเพิ่นว่านะพี่น้อง
ตั้งชื่อช่องแล้วนะครับ
เดี๋ยว
แต่ว่ายังบ่ทันได้สร้างช่องนะครับ <laughs>
ไปครับพี่น้องก็ขอบคุณคุณพี่นั่นล่ะส่งท้ายนะครับขอบคุณมากๆเนาะจนให้เราสนับสนุนเราจนเราได้มาฮอดนี่
จนมาฮอดพี่เนาะ
เออแม่นจนจนได้มาฮอดนครพนมสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้นะครับพี่น้องก็จั่งพ้อกัน อี พี หน้าหรือคลิปต่อไปบ่าวเปรมอาจจะพาผมไปเฮ็ดคลิปจีบสาวทางใดก็อาจจะรอติดตามเบิ่งเนาะนะครับก็
มื้อแลงนี่แหล้ว
มาเลย
บ่แม่นเฮ็ดมาแล้วบ่ บ่แม่นเฮ็ดมาแล้วบ่
ยัง
ยัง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 
บ่
หาเจ้าอยู่
ยัง ท่าทีมงานอยู่มันมันเขิน
<laughs>
โอ้คุณแม่คุณคุณแม่เพิ่นอยู่
ไปแล้ว
บ่าวเปรมกำลังสินอนพอดีน่ะมันดึกแล้วครับ
ไปเฮง
ไปครับพี่น้องจะพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับบ๊ายบา
ครับสวัสดีครั
ย
บ